ดวงชะตาของชาวพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าการงานดีมากๆนะครับค้าขายดีมากๆโดยเฉพาะของชิ้นใหญ่ๆแล้วก็พวกหน่วยงานราชการนะครับดีมากๆเลยนะครับโอกาสที่จะได้เจอผู้ใหญ่มาทาบทามเนี่ยดีมากๆการเงินนะครับผมก็จะมีการใช้จ่ายจุกจิกนะครับผมช้อปปิ้งบ่อยนะครับในเดือนนี้จุกจิก สวัสดีครับพบกับผมหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชะวรนันท์ในช่องของ Bangkok Golds Official นะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนพฤษภาคมปีนี้กันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เราไปรับชมคำทำนายกันเลยครับพฤษภเดือนนี้นะครับผม
อืม
การงานก็ถือว่าใช้ได้ นะครับผม
อืม
การเงินแล้วก็ดวงความรักนะครับดวงความรักคนโสดจากที่ดูแล้วนะครับผมในเดือนนี้เนาะ
ว้าย อืม
เดือนดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้เนี่ยในดวงการงานเนี่ยถือว่าเด่นในเรื่องของค้าขายดีมากๆนะครับผมรองลงมาก็จะเป็นหน่วยงานราชการพวกนี้ก็จะดีนะครับผมจะได้พบเจอกับผู้ใหญ่นะครับผมที่ที่มีความเอ็นดูเรานะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าถูกชะตาเรา
อืม ค่ะ
มีโอกาสสูงที่จะถูกทาบทามให้ไปช่วยงานโปรเจกต์ใหญ่ๆดูแลโปรเจกต์ใหญ่ๆด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ทำเกี่ยวกับพวกนำเข้าส่งออกพวกนี้จะดีมากนะครับผมแล้วก็คนที่ทำพวกของชิ้นใหญ่ๆ
อืม
ของล็อตใหญ่ๆอ่าหนักๆอสังหาริมทรัพย์หรือว่าจะเป็นพวกขายรถหรือว่าจะเป็น
อืม
ขายอะไรก็ตามที่เป็นขายส่งเป็นล็อตใหญ่เป็นของชิ้นใหญ่พวกนี้นะครับผมจะขายดีมากในเดือนนี้นะครับอ่าแล้วก็คนที่ดีลงานกับราชการหรือว่าคนที่อยู่ในราชการเองก็ตามนะครับผมก็โอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ยสูงมากในเดือนนี้ด้วยนะครับผมโอกาสที่จะได้ไปเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ตำแหน่งใหญ่โตหรือว่าย้ายหน่วยงานเลยนะครับผมแต่ว่าไปช่วยงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแหละก็คือก็มีโอกาสด้วยเหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าเดือนนี้นะก็ธุรกิจเด่นราชการเด่นนะครับผมพูดในเรื่องของการเงินนะครับผม
อืม อืม
การเงินในเดือนนี้นะครับผมของชาวพฤษภเดือนนี้บอกเลยว่าพฤษภช้อปปิ้งเก่งมาก
ว้าย
นะครับผมอืมแต่ด้วยความเป็นแบบเหมือนอาจจะเป็นจริตของชาวพฤษภอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีความช้อปปิ้งแบบจุกจิกอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืม
อยู่ดีก็หยิบมือถือมาเปิด Shopee แล้วก็กดซื้อกดซื้อกดซื้อสิบบาทยี่สิบบาทหรือว่าร้อยนึงสองร้อยอะไรเงี้ยซื้อไปเรื่อยนะครับผมรวมๆกันก็ก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นจริตของชาวพฤษภประมาณนี้นะครับผมอ่าก็ต้องบอกว่าดูจากการงานการเงินแล้วนะครับผมคือในเดือนนี้ชาวพฤษภเนี่ยทำอะไรที่เป็นของใหญ่ชิ้นใหญ่ๆพวกนี้
อื ม อื ม ซื้อไปเรื่อย ค่ะ อืม
จะดีมากนะครับผมพยายามจับอะไรเป็นชิ้นใหญ่ๆเข้าไว้นะครับเราก็อยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้จะดีนะครับผมถ้าหากว่ารู้สึกว่าอยากลองทำธุรกิจดู
อืม
อ่าอยากหาเงินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แนะนำว่าให้ลองขายอะไรก็ได้แต่ว่าเอาทำเป็นแบบเหมือนขายส่งพวกเนี้ยแล้วจะดี
อาขายส่ง
นะครับผม ใช่ขายส่งจะดี
โอ้โฮ ขายส่งเราก็ต้อง
อืม
เขาเรียกว่าอะไร สต็อกสินค้า อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
เอ่อไม่จำเป็นต้องสต็อกก็ได้นะครับผมคือเราอาจจะแบบอ่าอันนี้ก็แล้วแต่เนาะเดี๋ยวนี้มันก็มี
อืม
Affiliate มีอะไรที่แบบว่าอ่า
อา นายหน้า
ใช่เป็นนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็พยายามขายเป็นแบบอาอาจจะมีแบบเป็นชิ้นสิบ
ฟีลนายหน้าอืม
สิบตัวสิบสองตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าลองดูหรือว่าเป็นร้านที่เขาแบบขายส่งอะไรอย่างเงี้ยดูอะครับผม
เดี๋ยวคืนนี้เดินสำเพ็งเลยค่ะ
อืม
รับเหมาโหลมา <chuckles> มาขาย
ใช่ คือพยายามขายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นชิ้นเดียวอะต้องเป็นชิ้นแบบเอ่อสิบหลายๆชิ้นสิบชิ้นขึ้นไป
อืม ให้มีทางเลือก ให้มีทางเลือก
ใช่อะไรประมาณนั้นยิ่งเยอะยิ่งดีอะนะประมาณเนี้ยครับผมต่อมามาดูที่ดวงความรักบ้างดีกว่า
ค่ะ อือ
ดวงความรักของพฤษภในเดือนนี้นะครับผมมีเกณฑ์นะครับผมที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ในเดือนนี้ด้วยนะครับผมเรียกว่าใครก็ตามที่มีคนคุยอยู่ในเดือนนี้นะก็จะมีมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะครับจากเพื่อนเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะจีบๆคุยคุยกันอยู่จีบๆกันอยู่ก็มีโอกาสได้ได้เป็นแฟนกันในเดือนนี้ด้วยนะครับก็ดีใจกับชาวพฤษภด้วยแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีคนคุยเนาะ
อืม ค่ะ
ก็จะเจอคนที่เข้ามาแต่ว่าก็ยังยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
อืม
อ่าแต่ถ้าคนที่คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยประมาณแบบ สามสี่ เดือนขึ้นไปแล้วนะครับผมไพ่เนี่ยก็จะบอกว่าโอเคอย่างเงี้ยก็คือเดือนนี้มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นนะครับผมประมาณนี้
อืม อืม ก็คุยแค่แบบอาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์ล่ะคะอาจารย์
อาทิตย์สองอาทิตย์ยังยังน่าจะรออีกสักหน่อยดีกว่าครับผมคุยอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแล้วจะพัฒนาเป็นแฟนเลยเนี่ยมันอาจจะยังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่รู้จักกันมากดีสักเท่าไหร่
ตอนอาจารย์บอกไพ่ตกใจพอผ่านนึกว่าพัก
อืม
พัก อ๋อไม่ใช่ไพ่ โอเคค่ะ
อืมครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็คือถ้าสังเกตว่าคนโสดชาวพฤษภที่เป็นคนโสดในเดือนนี้นะถ้าสมมุติเนี่ยเจอคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมักจะเจอคนที่เราอ่ะต้องไปไปดูแลเขาหรือไปเปย์เขานั่นเอง
อืม อืม
อาจจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆจริตของชาวพฤษภก็มีความเป็นผู้นำระดับหนึ่งอยู่ด้วยเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่เจอคนที่บารมีสูงกว่าเรานะครับเราจะต้องไปดูแลเขาแทนฉะนั้นก็ดูให้ดีค่อยๆดูไปก็ได้ครับค่อยๆค่อยๆดูค่อยๆคุยกันไปค่อยๆเลือกต่อมาครับผมก็ดวงความรักของคนที่มีคู่ในเดือนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหาปวดหัวนิดนึงถ้าคนที่มีแฟนเนี่ยเขาก็จะมีอ่ะคนเก่าของเขาแฟนเก่าเขาเนี่ยจะทักกลับมาเอ่อมีปัญหาที่บ้านมีปัญหาเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยจะขอยืมเงินหน่อยช่วยหน่อยได้ไหมมีปัญหานู่นนี่นั่นแล้วก็อ่ะให้แฟนเราไปช่วยอะไรเงี้ยขอความช่วยเหลือแฟนเรา
อืม อา ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็จะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างจะบ่อยค่อนข้างจะเยอะในเดือนนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่เมตตาของเรา
อืม อื้อฮือ
อ่า
เฝ้าให้ดีเลยนะคะ
อืม
เรื่องเงินเรื่องอะไรไม่ต้องทักค่ะ
อืม แต่ด้วยดวงด้วยดวงของแฟนของชาวพฤษภอะส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนใจอ่อนเป็นคนใจดีมีเมตตา
ดุมาก ค่ะ อืม ช่วยแบบไม่ได้คิดอะไร
ฉะนั้นน่ะ
แค่สงสาร
ใช่เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่ด้วยความสงสารด้วยความเมตตาของเขาทำให้เขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนครับผม
ค่ะ
ก็ทำให้เขาแบบอาจจะช่วยเหลือไปแต่เรามันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราอะได้มาเจอว่าเขาอะไปคุยกันไปช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเกิดความหึงหวงเกิดขึ้นได้ก็อันนี้ก็แนะนำว่าให้ให้ใช้เมตตาเข้าไว้ดีกว่าเราก็เมตตาเขาไว้นะครับเพราะว่าดูแล้วก็คงไม่ได้มีปัญหาเรื่องของชู้สาวเข้ามานะครับผมต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพในเดือนนี้เนาะปัญหาสุขภาพของชาวพฤษภในเดือนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีเขาเรียกมีปัญหาในเดือนนี้จะพบว่าชาวพฤษภเนี่ยมีมีปัญหารุมเร้าเข้ามาเรื่องสุขภาพเนี่ยเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเลยครับผมมันจะต้องมีเรื่องให้เราเข้าโรงพยาบาลไม่เข้าโรงพยาบาลก็เข้าคลินิกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ปัญหาเรื่องเอ่อปัญหาเรื่องของปวดนู่นปวดนี่ปวดนั่นมันจะต้องมีเกิดขึ้นให้เราเข้าไปเช็คสุขภาพในโรงพยาบาลบ้างแล้วก็ปัญหาเรื่องของผิวก็มีเหมือนกันนะในเดือนนี้นะครับผมมันก็ทำให้เราก็ต้องเข้าคลินิกต่อมาก็จะเป็นปัญหาอีกอย่างก็จะเป็นเรื่องของพวกการกินปัญหาน้ำหนักตัวอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันเรียกว่าในเดือนนี้ปัญหาสุขภาพจุกจิกจุกจิกทั้งหลายเนี่ยของชาวพฤษภเนี่ยที่ไม่อยากให้มันเกิดมันก็จะเกิดขึ้นมาครับ
อืม อืมมรสุมอยู่เหมือนกันนะคะ
อ่า อ่า
น้ำหนักตัวเอย เรื่องอาการปวดใด ๆ เอย
อืมใช่มันจะต้องเดินเข้าเดินออกคลินิกกับโรงพยาบาลอย่างเงี้ยอยู่อยู่บ่อยๆเลยแหละในเดือนนี้นะครับผมอ่าแต่ก็ดูแล้วก็มันไม่ได้แบบว่ารุนแรงร้ายแรงอะไรมากมันเป็นปัญหาจุกจิกจุกจิกอะทำให้เรา
อืม อืม แค่รำคาญใจรำคาญตัวเองเฉย
ทำให้เรา ใช่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าปล่อยไปอะมันก็หายเองได้แต่บางทีเราอาจจะ
ๆ ค่ะ ร้อนใจ
ใช่อาจจะร้อนใจ
มันต้องหายเลยเดี๋ยวนี้
อาจจะกังวลใจไปเองว่าจะเป็นอะไรมากไหมอะไรเงี้ยเราไม่เคยเป็นมาก่อนแบบเนี้ยนะครับผมทีนี้ต่อมาครับผมก็จะเป็นเรื่องของดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าชาวพฤษภมีดวงเสี่ยงโชคอยู่นะครับอ่าใครจะเล่นก็เล่นได้นะครับผมเล่นได้นะครับมีดวงเสี่ยงโชคอยู่
อืม ค่ะ อื ม แต่เอาพอดีพอนะคะ บอกเล่นได้ไม่ใช่เต็มที่เลย เอาพอดีนะคะ
อืม
พอดี
เอาเอาพอดีพอประมาณนะครับผมเอาแบบขำๆประมาณนี้นะครับอืม
อืม <chuckles> ขำแต่ละคนไม่เท่ากันด้วยสิคะอาจารย์
อืมครับ
แล้วมันจะขำไม่ออกนะคะ ถ้ามันเยอะเกิน
เอาแบบขำๆที่ถ้าไม่ถูกก็ไม่เจ็บตัวละกันประมาณนี้นะครับต่อมาครับก็จะเป็นการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับผมเอ่อการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้เนี่ยอยากจะให้ชาวพฤษภเนี่ยแวะเวียนไปขอพรนะครับกับท่านพญาครุฑซะหน่อยนึงนะครับใครที่เอ่อมีโอกาสเจอพญาครุฑอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถขอพรไปสักการะไปหรือจะไปบูชามาเช่าไว้ก็จะไปเช่าบูชามาไว้ก็ได้นะครับผมอ่าก็จะช่วยในเรื่องของอำนาจบารมีบริวารอย่างเงี้ยได้ดีมากๆใครที่มีลูกน้องต้องปกครองลูกน้องแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ก็สามารถที่จะไป ไปสักการะไปบูชาได้นะครับผม อืมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับชาว การทำบุญเสริมโชคการมูของชาวพฤษภนะครับผมสรุปดวงชะตาของชาวพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าการงานดีมากๆนะครับค้าขายดีมากๆโดยเฉพาะของชิ้นใหญ่ใครที่คิดจะค้าขายคิดจะทำอะไรก็ตามนะครับแนะนำให้ขายเป็นของชิ้นใหญ่ที่มีน้ำหนักเยอะๆบ้านรถหรือจะเป็นอะไรก็ตามที่พวกขายส่งก็ได้นะครับขายของแบบขายที่เป็นล็อตใหญ่ๆเป็นตู้ใหญ่ๆพวกเนี้ยหรือว่าจะเป็นแบบขายของก็ต้องเป็นขายส่งสิบชิ้นขึ้นไปพวกนี้จะดีมากๆแล้วก็พวกหน่วยงานราชการนะครับดีมากๆเลยนะครับโอกาสที่จะได้เจอผู้ใหญ่มาทาบทามเนี่ยดีมากๆแล้วก็ ในเรื่องของการเงินนะครับผมก็จะมีการใช้จ่ายจุกจิกนะครับผมช้อปปิ้งบ่อยนะครับในเดือนนี้จุกจิกจุกจิกทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นดวงความรักคนโสดดวงความรักคนโสดเนี่ยก็จะมีคนสำหรับคนโสดที่ไม่มีคนคุยก็จะมีคนที่เข้ามาแต่ดูแล้วจะไม่ค่อยถูกใจไม่ค่อยถูกสเปคเท่าไหร่นะครับอ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ลองดูที่จิตใจดูที่นิสัยว่าชอบหรือเปล่าแล้วก็ถ้าคนที่คุยกันมาสักพักแล้วเดือนนี้มีข่าวดีที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อมาเนี่ยดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะครับก็จะพบเจอกับปัญหาเช่น คนรักเก่าแฟนเก่าของแฟนเราเนี่ยแหละทักมามาขอความช่วยเหลือนะครับผมฉะนั้นเนี่ยก็เท่าที่ดูแล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่องชู้สาวอะไรนะครับอาจจะเป็นการช่วยเหลือ ช่วยเหลือแบบแค่ช่วยเหลือกันไปนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องสุขภาพก็จะมีปัญหาสุขภาพจุกจิกเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพแบบภายภายในปวดหัวตัวร้อนหรือว่าปัญหาที่ไม่เคยสุขภาพที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิดขึ้นมาแต่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่มากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะปวดนู่นปวดนี่ปวดนั่นไปจนถึงเรื่องของปัญหาเรื่องผิวปัญหาเรื่องของน้ำหนักอาหารการกินก็จะขึ้นมาในเดือนนี้นะครับเรียกได้ว่าในเนี้ยทั้งเดือนก็ชาวพฤษภอาจจะเข้าออกโรงพยาบาลกับคลินิกบ่อยหน่อยนะครับ ในดวงเสี่ยงโชคเดือนนี้ดวงเสี่ยงโชคดีมากนะครับแล้วก็ การทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับอยากจะให้ชาวพฤษภไปขอพรกับพญาครุฑนะครับผมแล้วก็จะได้โชคลาภกลับมานั่นเองครับผมจบไปแล้วกับการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้นะครับผมก็ใครที่ดูเสร็จแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับในหน้าที่การงานแล้วก็ความรักรวมถึงดวงเสี่ยงโชคด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ